สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาทำคลิปนะครับ เปรียบเทียบเสียงท่อระหว่างท่อเดิมของ KTM หนึ่งศูนย์เก้าศูนย์ กับท่อ Slip On ของ Sc Project เห็นเพื่อนๆถามกันมาว่าอยากฟังเสียงว่าต่างกันมากไหม เดี๋ยวลองมาฟังดูกันครับ ขอบคุณครับ วันนี้ก็จะเป็นตัวท่อเดิมนะครับ ฟังเสียงท่อเดิมไปแล้วนะครับ เดี๋ยวทีนี้เราลองมาฟังเสียง Sc Project บ้างครับ ว่าเสียงจะเป็นยังไง โอเคครับ